เจ็ดพันเลยเหรอ
คุณจะมาหวังชิ้นถูกๆสามสิบสี่สิบบาทในห้างแพงสุดได้ไง
จงรัก จงหลง จงกด subscribe อาจุมาสวัสดีค่ะน้องหนึ่งเองค่ะ
โอ้สเลดติดคอมาก
<coughs> วันนี้นะคะทุกคนเขาจะพาทุกคนเนี่ยมาลุยห้างที่หรูที่สุดในเกาหลีค่ะทุกคนนั่นคืออันนี้เลย
ห้างอะไรนะชินเซเกเหรอ
ใช่ชินเซเกโคเรียค่ะทุกคนก็คือห้างนี้นะคะเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็หรูที่สุดที่นี่เลย
จุบ้าทหารจุบ้าทหารทหารมามีปืนด้วย อย่ามองอย่ามองอย่าอย่ามีพิรุธอย่ามีพิรุธ
ถ้าแกชอบไม่มีเลยเขาหันมามองเลย
มีปืนด้วยนะเว้ย
เขาแค่มารักษาความปลอดภัยเขามาหาแกแล้วท่าน
เฮ้ย
ไม่ใช่เขาเท่มากเลยที่นี่
หายตัว หายตัวหายตัวหายตัว โอเคถือปืนด้วยทุกคน
ในเมื่อเรามาใช้ชีวิตในห้างที่ถูกที่สุดแล้วเราก็ยังคงความเป็นเราค่ะเราจะมากินแต่ของที่ถูกที่สุดในห้างที่ถูกที่สุดในเกาหลี
ไป ไปไปกินไอ้นี่ก่อนไปไอ้ยาละลายเสมหะเนี่ยมาไป
กินมาแล้วอันนี้ดีขึ้นมากแล้วทุกคน
แล้วนี่ขโมยผ้าเช็ดผ้าห่มจากโรงแรมมาเหรอ
ไม่ใช่เป็นชุดนี่มาค่ะทุกคนเรามาดูกันว่าของกินที่ถูกที่สุดในห้างที่ถูกที่สุดเนี่ยมันรสชาติเป็นยังไง เข้าแล้วเข้าแบบหมุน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  นี่ต้อง <coughs> มีแต่ของแพงๆนี่ แล้วไหนอาหารเราทุกคนตอนนี้เราเจอชั้นของโซนอาหารแล้วนะคะเขาไม่รู้มันจะหรูหราขนาดไหนนะเพราะมันเป็นห้างที่แพงที่สุด
มีแต่ของกินดูดิ
เฮ้ย
เนี่ยเต็มเลย
ลงมาคือตรึมตรึม นี่ไงโอ้ my god คนเยอะมากคนมีแต่ของน่ากินน่ะเจอเมลอนแปลกๆกับกระเทียมแปลกๆด้วยนะคะว่าแล้วว่าห้างแพงสุดมันต้องมีอะไรแปลกๆ
ใช่โอ้โหชิ้นเบ้อเร่อใหญ่เท่าใหญ่กว่ามือนะครับ
จริง honey bun นะคะมันชื่อ
ฮันนี่บัน
honey bun แต่เราจะเอาอันที่ถูกที่สุดนะทุกคนก็จะต้องเป็นน้องคนนี้สี่พันวอน
สี่พันวอน
ประมาณไม่ถึงร้อยนี่ทุกคนน่ากินมาก โอ้โห
โอ้
ใหญ่เลย
ใหญ่จัดว่ะ
ใหญ่มากทุกคน ไหน
กินแบบเด็กอ้วน เป็นยังไงฮะ
อร่อยทุกคนข้างนอกมันเป็นเหมือนกับน้ำตาลไหมอ่ะแต่ข้างในขนมปังคือนุ่มมาก
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนอ่ะ
อุ้ยไม่มีไส้
อ้าวไม่มีไส้อ่ะ
น่าจะเป็นแบบเนยเนยปะ
น้องถูกสุดน้องไม่มีไส้ถูกสุดอดไส้ไปทุกคนถ้าแพงขึ้นมาจะมีไส้ป่ะคะให้ทัดลอง
กินละลองให้ อืม อร่อยนะแต่ว่าจืดจืดเลยเออไม่ใช่ขนมปังที่บ้านเราอ่ะไม่เราก็มีใช่ไหมของเราหวานอันนี้ออกจืดแต่หอมหอมน้ำตาลไหม
หอมมากเนาะทุกคนเอาจริงแค่ของที่ถูกที่สุดอย่างแรกก็หนึ่งร้อยบาทแล้วอะเขาหวังนะว่าจะเจออันนี้ถูกกว่าหนึ่งร้อยบาท คนอันต่อไปนี่ น่ากินมาก
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
คืออะไรไม่รู้มันน่ากินมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ชื่อครีมคลัมนะครับผม
อันนี้เจ็ดพันทุกคนซึ่งถูกกว่าอันอื่นมากเลย
นี่แปดพันเก้า
แปดพันเก้าอันนี้ก็แปดพันเก้า
โอ้นี่ก็แปดพันเก้า ก็แปดพันเก้า
ทำไมอันที่หน้าตาดีสุดมันถูกสุด
เป็น signature ไง ใช่ไหม
จัดเลยค่ะตังมีอยู่ เจ็ดพันเลยเหรอเจ็ดพันนี่สองร้อยเลยนะ
ใช่ชิ้นละสองร้อย
ให้ถูกที่สุดสองร้อยเหรอ
คุณจะมาหวังชิ้นถูกๆสามสิบสี่สิบบาทในห้างแพงสุดได้ไงแต่มันน่ากินมากนะทุกคนดูดิ
กินมากมันดูหนึบหนับอ่ะ
ใช่แล้วเขาใส่ไว้ในไหน่าจะหมักดองอะไรไว้สักอย่าง
เฮ้ยเขาใส่เขาใส่อะไรไว้อ่ะ Hi Hello ไม่รู้
เขาไม่คุยด้วย
What What is this เขาไม่คุยด้วย
เขาบอกไม่คุยผมไม่ยุ่ง ผมไม่รู้จัก
ขนมสองร้อยบาทนี่ถูกที่สุดแล้วจริงๆน่ารักเนาะ อุ้ย ทุกคนดูดิ
มันดูนุ่มนิ่มมากเลย
มันดูน่ารักอ่ะ น่ากินมาก
โอ้มันดูจุยซี่ด้วยมันแบบ อืม เป็นยังไงฮะ
มันคือน้ำตาลก้อน
ใช่หรอไม่ใช่แบบนิ่มๆนุ่มๆหรอ
ข้าง น้ำตาลก้อนๆเลยนุ่มๆเนี่ยแหละทุกคนหนึบหนับแล้วข้างล่างเป็นแบบคุกกี้แบบ soft นุ่มๆคุกกี้เขาเรียกว่าอะไร soft cookie เหรอ
เออมั้ง
เออมันคุกกี้นุ่มทุกคนเขาลืมกดอัด ออกมาอีกรอบ เขาลืมกดอัด
อืม
เป็นไง
อืม
มันดูหนึบๆแล้วข้างบนอ่ะแต่เป็นน้ำตาลก้อนอ่ะ
ไม่เคยกินอะไรอย่างงี้มาก่อนเลยคุณวุ้นว่าข้างบนเหมือนอะไรวะ คุณมากเลยเคยกินแบบเนี้ยแต่ว่าไอ้ข้างบนอ่ะมันอยู่ในไส้คุกกี้อ่ะสโคน
มันสโคนเหรอ
ตัวเนื้อแป้งเหมือนสโคนเลยแต่ไส้บนจำไม่ได้จริงๆว่ะ
ใช่อากาศเป็นอย่างนี้ทุกคน
อืม
มันมันร่วนเนาะ
ใช่ฝืดคอนิดนึง
ใช่ เย็นเย็น
เฮ้ยนี่ไง
ต่างกันไงอ่ะ
สองชิ้นห้าพัน
สองชิ้นห้าพันแสดงว่าอันละ
อันละสองพันห้า
สองพันห้ากี่บาทวะพี่
ประมาณเจ็ดสิบ
เฮ้ยไม่ถึงร้อยแต่ขนมไม่ถึงร้อยอันแรกตอนแรกนึกว่าจะแบบไม่มีแล้วนะอันเดียวไม่ได้หรอตังค์จะหมด
กลางพันเดียวอะไรจะไปต่อราคาอีกเขาขายถูกขนาดนี้แล้วไปอุดหนุนก็หน่อย
ตังพอไหมเนี่ย
ไม่ต้องแปลกใจถ้ากล้องสั่นนะครับเพราะมือกูเนี่ย เก็บทุกอย่างมาให้มีแค่มือเดียวถ่ายโฟกัสก็โฟกัสไม่ได้
พี่โบดจริง
อ้าวเนี่ยคำว่าคิดบ่น ดูดูแหมใช้มาทั้งทริปมาเป็นช่วยถือในคลิปแล้วเนี่ยแฉเลยแฉ
ทำดีกับบี้ไม่เคยได้ได้ดีกับบี้เลย
นี่ไงเป็นว่าคนทำดีหวังผลยิ่งพูดยิ่งดูแย่ทุกคนทำไมเป็นอย่างนี้
แกแกทำไมฉันดูแย่เก่งนะ
ไม่เราต้องทำดีด้วยใจน้ำหนึ่งอย่าไปคาดหวังไม่งั้นไม่มีความสุขหรอกแกจะหวังผลอย่างเดียวนะต้องทำดีเพื่อแบบ ชีวิตที่ดี
เนี่ยพวกวอลนัทแพงกว่าข้าวโพดเราอีกอะ
แน่นอนว่าถั่วมันมีมูลค่าต้นทุนแพง
เออใช่
แล้วไม่ได้บอกว่าทำไม oppa อาจจะไม่มีหม้อบราวนี่เราเราไม่ได้กำไร
อืม ใช
กำไร่ น้อยไม่แล้วอย่าคิดว่าได้กำไรเลยกว่า
เพราะว่าบราวนี่ธรรมดาที่ขายก็ราคาเท่าเราอะทุกคนแล้วคิดดูของเรามีถั่ว
ถั่วมันแพงนะทุกคนไม่เชื่อไปลองตามพวกห้างสรรพสินค้าเนาะไปลองดูเลยว่าถั่วถุงนึงอ่ะมันกี่บาท
ใช่ไม่ต้องถึงกำไรเลยทุกคนอยากให้ทุกคนกินของอร่อยนะคะ
ฮาเซลนัทก็คือฮาเซลนัทนะไม่ใช่ไปดูถั่วลิสงด้วยคนละอันกันเลยนะทุกคนว้าวหอมมาก
ใช่
โอ้
ทุกคนเอาจริงบ้าไม่คิดว่าแบบของที่ถูกที่สุดในห้างจะแพงขนาดเนี้ยสองร้อยอย่างเงี้ยร้อยอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่า มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ ใหญ่นะเนี่ย
ข้าวโพดใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่กับเท่าหน้า
ไม่น่าจะใหญ่กว่า เฮ้ย ทำไมตาเยิ้มขนาดนั้นนะ
อันนี้อร่อยมากเลย
ข้าวโพดหรือกัญชาตาเยิ้มใช่
อร่อยมากคุณรู้ไหม
ไหนดูข้างในดิเฮ้ยข้างในมันดูจุดซี่ว่ะทุกคนอุ้ยข้างในจุดซี่จริงด้วย
นี่ไส้แน่นมากแป้งแป้งคือบางไปเลยเขาทำข้างในมาอร่อยมากเลยหวานหวานแล้วก็ข้าวโพดแน่นมาก
อืม
อือหือ
โหเลอะปาก
อร่อยมาก
ก็อร่อยจริงอร่อยต้องเลอะปาก
อร่อยจริงที่ลองมามันอยากกิน
อ่ะ
หน้าแบบอยากกินมากเลย
อืม นี่คือหน้าของคนอยากกินใช่ไหม แหม โอ้ย โอ้ยเดีย
ไปคนญี่ปุ่นแล้วกัน
บอมเราเป็นคนญี่ปุ่นก่อน
โอ้ย
คราวที่แล้วเป็นไต้หวันเป็นคนเกาหลีเฮ้ยนี่อร่อยจริงนะทุกคนคือแป้งเขาแบบไม่แห้งอ่ะแป้งนุ่มเว้ยเขาก็มีความแบบว่าจุยซี่จากไอ้น้ำข้าวโพดข้างในนะ
ใช่
กินไปรู้สึกแบบเหมือนมีเกล็ดเกล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งปะเกล็ดน้ำตาอะไรปะอยู่ในข้าวโพดอ่ะ
เออ แต่ข้าวโพดชอบความข้าวโพดแน่นมายองเนสเขาทำมาอร่อยมากคนต่อไม่หยุดเลยนะเขาคือเขานั่งทำที่เตาไม่หยุดเลยอะ
ใครมาต้องลองนะครับอร่อยมาก
ทุกคนรู้ป่าวว่าปกติห้างที่แพงๆอ่ะคนจะไม่ค่อยเดินคนชอบไปเดินตลาดมากกว่านะคะเพราะว่าตลาดอ่ะของกินมันเยอะแล้วมันก็อร่อยอ่ะทุกคนแล้วราคามันก็ดีแต่คือที่เนี่ยคนเดินที่นี่เยอะมากแบบแน่นมากๆเลยนะคะเขาก็เลยคิดว่ามันต้องมีอะไรดีอ่ะนี่ร้านนี้น่ากินมาก โอ้ my god
เนื้อเนื้อเนื้อ
วิราคา
ไม่ได้อยู่นะ
ราคาดีมาก
ประมาณร้อยยี่สิบ อื้อหือมีไข่หวานหน่อไม้ฝรั่ง
เฮ้ยโมจิ
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
โมจิข้าวเหนียวหมูปิ้งเหรอทุกคนมันราคาเท่ากันหมดเลยเว้ย
อืม
ใช่เราเลือกอันไหนก็ได้แต่เขาคิดว่าอันนี้น่าจะขายดีที่สุดนะคะเพราะว่ามีเยอะ
เฮ้ยมันเขียนว่าสามชิ้นหรอหนึ่งตัวแล้ว
บังคับซื้อว่าทุกคน
เออบังคับซื้อบังคับซื้อ
ว่าและไม่ราคาเท่ากัน
อืม
อุ้ย
เออ
น่ากินมาก
แต่นะแกจะใส่งั้นมันจะวางครบสามชิ้นหรอพี่นี่ก็มือล้นเหมือนกันนะ
ไม่ใช่มันทำไม่ได้
อ๋อแล้วมาใส่เนี้ยเขาจะทำความสะอาด
เขาทำความสะอาดด้วยอ่ะอันนี้คือความพีคแบบว่าปกติเขาไม่ทำกัน
ใช่ ใส่ใจนะ ปกติที่อื่นที่เราเคยเจออ่ะมันจะแบบว่าใช้วนๆไปเรื่อยๆจนเละหมดละ
ใช่ร้อยสองบาท
โอเค
ร้อยหนึ่งอ่ะอันละร้อยอ่ะ
คำละร้อยแต่ว่ามันก็กินได้หลายคำอ่ะคำนึงมันแบบกัดได้อ่ะ
ใหญ่อ่ะ โคตรหอมเลย หอมมาก
อุ่นมาแล้วปะอุ่นแล้วหอมกว่าเดิมปะ
หอมมาก โอ้โห โคตรน่ากิน เหมือนโมจิเลยอ่ะ
ว้าว มันเป็นยังไง
เฮ้ยไม่ใช่โมจิมันคือข้าวเหนียวเลยเหอะอารมณ์แบบข้าวเหนียวก้อนกับหมูก้อนอ่ะหมูก้อนที่ทำแบบราดทอดอ่ะ
อ่า อ๋อ
เนื้อเลยอ่ะข้างล่างมันไม่ยืดอ่ะทุกคน
อืม
มันแข็ง อันนั้นอ่ะ อันนี้น่าจะเด็ดสุด
โอ้น่ากินจัด
โคตรใหญ่ อันนี้อร่อยมากเลยทุกคน
อ๋อมีข้าวมีผักอะไรปรุงมาเรียบร้อยมีชีส
อ่ะ ใช่ โคตรดีแต่ข้อหนึ่งนะคะที่แอบรู้สึกคือให้ข้าวเยอะไปหน่อยเพราะว่าดูข้าวหรือปริมาณข้าวคือเยอะอ่ะ
ก็คือที่มันดูหนาๆบวมๆทั้งหมดคือข้าวหมดเลย
อืม
อืม อืม อืมเนื้อแห้งแต่ร้อนแค่ข้าวเหนียว
เนื้อมันรู้สึกแข็ง
ข้าวเหนียวข้างในอ่ะร้อน
แต่รสชาติดีทุกอย่างดีหมดเลยเนาะยกเว้นเนื้อมันเหนียว
อืมพอ บุย รีบเก็บเลย
โซนเบเกอรี่ค่ะอุ้ยน่ากินอ่ะ ทุกคนคะเรามาเจอมังกรลองที่หน้าตาแปลกมากเลยดูดิมันสวยมากอ่ะ น่ากินมาก
นั่นดิ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะว้าว โหใหญ่จัดอะ
อืมสามพันแปดนี่กี่บาทวะเก้าเก้า
เก้าสิบเก้า
อืม
ไม่ห่วงกินมากเงินทอนก็ยังไม่ได้
อ่า โอ้
โอ้
โอ้ น่ากินนะทุกคน
น่ากินน่ากินิ
ดูด ไม่เคยเห็นใครนะคะทุกคนเอามาการองมาใส่ผลไม้แล้วดูผลไม้ที่ให้คือใหญ่มาก
ใช่ สวยด้วยทำแป้งดูดี
เป็นแชมัสเกตนะคะทุกคน
อยากให้หมด ให้หมด ทั้งหมด ทั้งหมด เป็นยังไงฮะ เฮ้ย
อืม
ตายเยอะอีกแล้ว กัญชา
ชื่นใจมากทุกคนอร่อยมาก
โอ้ แป้งดูมีความละเอียดแบบละมุนอ่ะ
เหมือนมันฟวบเลยอะทุกคน
เขากัดแล้วไม่แตกว่ะ
มันคือมันกระลองทุกคนแต่ว่าครีมมันเย็นๆแล้วก็มีผลไม้ให้ความแบบสดชื่นมากๆเลยชอบมากอันละเก้าเก้าก็แพงอยู่เนาะ
อ่า อืม
แพงมากเลยอะ
ขายดีไซน์ไง โว้ โย่ นี่คือเสียงจากเด็กวัดอะ เด็กวัดกับอีกี้เนี่ย
และชีไม่เคยฟังเพลงไทยนะทุกคน
อันนี้เป็น เอฟ ซี ยังโอมเรียบร้อยนะครับ ช่วยกันผลักดันนะครับทุกคน ผมอยาก featuring กับยังโอมสักเพลงหนึ่งนะ
Day you say change just like ชอบเธอแบบนี้ฉันยังใจละลายที่เมื่อเธอยิ้ม
อื้อหือ หวานมาก
กินได้แต่สตรอเบอรี่
หวานมากๆ เป็นมาการองแบบว่าเคี้ยวหนึบได้ ไม่ได้กัดแล้วแตกแล้วพองๆทุกคน มันมันหนึบจริงๆนะ
อืม
แล้วแบบเหมือนกินชูคัสเลย
ใช่แต่มันฟวบเลยเนาะข้างในมันฟวบแต่มันเคี้ยวแล้วมันหนึบ
อร่อย
หมด
อืม
โดยเร็ว อันนี้คือของที่ถูกที่สุดอะเราหาได้แค่เจ็ดสิบบาทนะ
อืม
ก็คือถูกที่สุดแล้วของที่นี่แต่เดี๋ยวเขาจะลอง survey นะทุกคนว่าถ้าใครมาแล้วอะอยากกินอะไรที่ถูกที่สุดในนี้อันไหนถูกที่สุดเดี๋ยวลองเดินดูก่อนแล้วมาบอก ทุกคนเขาเจอนี่ถูกที่สุดแล้วแต่ว่ามันหมดแล้วเนี่ยอันนี้คือถูกที่สุดในนี้เลยนะคะ
อีกสองอัน อันนี้เป็นคนละรสไง
เออใช่มีสองอัน ก็ประมาณหกสิบบาทนะทุกคนอันนี้ถูกที่สุดในห้างแล้วเอาจริงทุกคนของอันถูกที่สุดยังหกสิบบาท
มันคืออะไร fish cake เหรอ
โหดร้ายปกติถ้าที่ไทยของถูกสุดก็ต้องประมาณกี่บาทขนมอาหารยี่สิบ
สิบห้ายี่สิบบาท
มันยังมีอยู่ใช่ไหมทุกคนในห้างแต่อันนี้ก็คือเขาหาทั่วโซนที่เป็นอาหารแล้วนะคะทุกคนในห้างของส่วนใหญ่มันจะ
มี
สี่พัน วอนอัพทั้งนั้นเลยนะทุกคนก็เตรียมเงินมาสักถ้าอยากกินสักสองสามอย่างก็นั่นแหละค่ะสามสี่ร้อยต้องทำน้ำส้มเขาเท่มาก เท่าไหร่อ่ะไม่พี่ขวดมันต้องปักหลอดได้แกดูดีๆน้ำส้มไม่ทายขวดละเท่าไหร่
หมื่นสาม
ขวดละประมาณร้อยหกสิบบาทเอาเรื่องนะทุกคนน้ำส้มมันจะเป็นส้มอะไร ชื่นใจมากแต่มันก็คือส้มอ่ะทุกคนว่าคือน้ำส้มอ่ะ
อืมแล้วขวดนี้ล่ะ
เออ ขวดนี้หมื่นสาม
อื
สี่ร้อยบาท กับร้อยหกสิบบาท
อุ้ย
ยอมไปเลย ยอมและห้างที่แพงที่สุดแพงจริงไปค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาจุ๊บมานะคะ แล้วครั้งหน้าใครอยากให้เขานั่งมาเท่าเดินห้างกินแต่ของที่แพงที่สุดแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย หมดตังค์เยอะแน่ อันนี้คือหมดไปกี่พันแล้วนะหลายพันอยู่เนาะ
โอ้น่า น่าจะแสนหนึ่งแล้วเนี่ย
ร้อน
อ๋อ
<laughs> บ๊ายบายครับ
คนนี้นี่เขาดูน่ารักนะเนาะ แบบจุม่ากำลังถ่ายอินเสิร์ตอยู่เฉยๆครับทุกคนตอนแรกมันจานมันว่างเขาเห็นถ่ายอยู่เขาเอามาลงให้เลยเขาเทแป้ง
ของถูกในห้างแพงแกคิดว่ามันจะธรรมดาหรอ
ของถูกในห้างแพง ไม่รู้ชอบกินแต่แพง
ไปดีกว่า